อุ้ย พี่น้อง ร้องลั่นป่าเลยโอ้ ปาดปาดปาด คุณน่ะ โอ้ยยังนี่ ปาดโธ่ เห็ดธรรมชาติเด้อครับเด้อเห็ดธรรมชาติ อุ้ย สวยสวยกำลังบานสวยเลย ปาดโธ่โอ้ โอ้บ่คิดว่าสิออกคักขนาดนี้ โอ้แจ๋ว มามาเก็บเก็บ โอ้อาจจะทายว่าได้ดีเด้อมันหกครับหกคักหกเนี่ย โอ้ยกำลังออกครับผม เห็ดผึ่งกำลังออก อันนี้ดอกน้อยๆอยู่ครับผมบ่เอาครับเอาไว้มันใหญ่ก่อน จักมือสองมือค่อยมาเบิ่งเนาะ ดอกน้อยๆ โอ้นี่ครับผม โอ้ยถืออีหยังกัดอีหยังกินวะเนี่ย โอ้ย อุ้ย อุ้ยพุ่นพุ่นเหลียวเห็นแล้วครับเหลียวเห็นแล้ว อุ้ยพุ่นพุ่นพุ่น ไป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 เบิ้งไปเบิ้ง <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวดอกนี้เอาไว้ก่อน โอ้ยเห็ดออกอีหลีครับอุ้ยดอกงามเลยครับ โอ้มันบานเลยตัวนี้ โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวปลาหกครับปลาหกครับมองนี่ โอ้ สวยงามครับผม อืม คุณครับดอกใหญ่เลย อืม อืม คุณครับ อืม เอ้สวยงามสวยงาม ไปเดี๋ยวเก็บซุ่มนี่ก่อนครับเดี๋ยวค่อย หาต่อ โอ้ โอ้น้ำลูกมันพร้อมตัวนี้ครับนี่ โอ้เจ๋วเจ๋ว อ่า โอ้สวยสวย โอ้ กำลังบานงามเลย โอ้แจ๋วแจ๋ว โอเค
สวยครับ
โอ้ยซองมึงอีก เห็นแล้วครับเห็นแล้วเห็นหลอกนึงแล้วครับผม
โอ้ สวยงาม
โอ้ อีกดอกหนึ่งครับผม ดอกหนึ่งออกอยู่ข้างน้องเลย สวยงามอุ้ยดีดี นี่อีกดอกหนึ่งครับผม อู้ยงามเลยงามเลย โอ้ ดอกกำลังงามเลยครับผม
โอเค โอเค สวย
โอ้ยเดี๋ยวมุดเข้าไปหาข้างในอีกก่อนเด้อครับเด้อ นี่แหละมันเกิดอยู่ริมน้ำนี่แหละอันนี้เป็นไอ้คลองน้ำครับผมคลองน้ำ พุ่นข้างในมันโอ้ยหกคักครับผม แต่ว่ามันเคยออกอยู่ครับ เอาเจออีกสองดอกครับอีกสองดอก โอ้สองดอกงามๆเลยครับ
โอ้ย
สวยงามครับ โอ้ย ลุยลุยลุย สายลุยสายมุดครับผม โอ้ หกคักหกคักนี่ เอาเจอแล้วครับผม อุ้ยงามเลยครับงามเลย อุ้ยมาให้ชมสดๆเลยครับมา กำลังบานงามเลยครับผม นะ โอ้ เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้อันนี้ยักษ์บานแล้วครับผม โอ้พุ่นพุ่น ดอกนึงข้างใน พุ่น โอ้ยสวยงาม โอ้นี่ดอกน้อยครับ นี่นี่ดอกหนึ่ง มีอีกวะ โอ้นี่ดอกหนึ่งครับผม อ่าอุ้ย พี่น้อง ลองลั่นฟ้าเลยโอ้ ปาดปาดปาด คุณนะ โอ้ยยังนี่ ปาดโท เห็ดธรรมชาติเด้อครับเด้อเห็ดธรรมชาติ อุ้ย สวยสวยกำลังบานสวยเลย ปาดโทโอ้ โอ้บอกคิดว่าสิออกคักขนาดนี้ โอ้แจ๋ว มามาเก็บเก็บ โอ้อาจจะทายว่าได้ดีเด้อมันหกครับหกคักหกเนี่ย สวยงาม โอ้ แจ๋วครับ อ่านี่อีกดอกหนึ่ง โอ้ อ่า มาเหลือหมูใหญ่ของเฮามันนี่ครับผม คุณนะ อุ้ยหมูใหญ่ครับผม น่าจะเป็นหมูสุดท้ายแล้วหมูนี่ มันสุดใช่ปลาเลยครับผม โอ้ยตั้งกล้องได้วะน้อนี่ โอ้ ล้นถังล้นถัง <laughs> โอ้สุดยอด ยุ่งหลายยุ่งหลายเดี๋ยวออกไปสรุปผลงานในอยู่ห้องไหนมึง โอ้ยไปไปแบกกลับอีกแล้วพี่น้อง <laughs> สุดยอด สุดยอดครับผมสุดยอดความหมานเอ๊ะล้นถังสี <laughs> เห็ดกำลังงามเลย แจ๋ว <laughs> โอ้กดไลค์ให้ด้วยนะครับเด้อกดไลค์ความหมานให้นะฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามมานะครับผม ไอ้ท่านว่ามีแต่ความหมานไม่ชมแน่นอนครับผมโอ้ยมาเอาเด้อมาเอาเด้อ เอฟ ซี เด้อเห็ดแกง สุดยอด เห็ดงามๆเลยครับผมหวดเนี่ยรอบนี่ กำลังพอดีแกงเลยครับผมโอ้ยปุ่นน่ะ โอ้ สุดยอดสุดยอด เห็ดเผิงธรรมศาสตร์ครับผมธรรมศาสตร์ของแท้เลย